เปิดประวัติจ๊ะโอ๋ งามพริ้ง CEO สาวสวยสุดเซ็กซี่ ดีกรีเจ้าของสินค้าแบรนด์ดัง ฉายาเจ้าหญิงผิวสวย เจ้าแม่สครับผิวแห่งวงการผลิตภัณฑ์ความงาม และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องเบื้องลึกเบื้องหลังของเธอคนนี้กันค่ะ ว่าเธอคนนี้เป็นใครมาจากไหน ร่ำรวยมาด้วยตัวคนเดียว และโสดมาโดยตลอดอย่างที่เธอเคยกล่าวอ้างเอาไว้หรือเปล่า โดยจ๊ะโอ๋ งามพริ้งนั้น เธอมีชื่อจริงเดิมว่านางสาวปริศนา ศรีตโชติและภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวปิณณรักษ์ ศรีโชติวารารักษ์ซึ่งจ๊ะโอ๋ งามพริ้ง เธอเกิดและโตในครอบครัวธรรมดาค่อนข้างไปในทางที่ยากจน โดยแม่ของเธอเป็นแม่ค้าในตลาดนัดธรรมดาทั่วไปทำให้เธอได้เห็นถึงความลำบากของแม่ตั้งแต่ยังเด็ก และยังทำให้เธอมี skill การขายสินค้าติดตัวมาตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งด้วยความฝันที่อยากจะช่วยให้แม่ได้หลุดพ้นจากความเหนื่อย เธอจึงเริ่มหันมาขายของออนไลน์ และคิดสูตรสครับผิวด้วยตัวของเธอเองเพียงคนเดียว สร้างแบรนด์มาด้วยตัวคนเดียวตามที่เธอกล่าวอ้างในตอนนั้น ก่อนที่ในภายหลังจะโดนอดีตสามีแฉยับกลางรายการโหนกระแส ว่าเขาทั้งคู่นั้นสร้างแบรนด์สินค้าเหล่านี้มาด้วยกันกับมือ อยู่ด้วยกันตลอดเวลาลำบากมาด้วยกันกว่าจะมีวันนี้ และหลังจากที่เธอเริ่มขายสครับผิวสูตรพิเศษผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ชีวิตของเธอก็ได้พลิกผันหลุดพ้นจากวงจรความยากจน และประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ โดยปัจจุบันจ๊ะโอ๋ งามพริ้งนั้น เธอมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตแบบหรูหรา luxury Balenciaga ใช้ของแบรนด์เนมสุดหรูพร้อมโชว์เงินก้อนเป็นปึกๆ และในครั้งหนึ่งเธอได้เขียนข้อความแนะนำตัวเองผ่านทางช่องทาง TikTok เอาไว้ประมาณว่า เธอชื่อจ๊ะโอ๋ อายุ 32 ปี น้ำหนัก 48 ส่วนสูง 160 อาชีพ เป็นเจ้าของแบรนด์งามพริ้ง รายได้ 3 ล้านบาทต่อเดือน ช้อปปิ้งไปแล้ว 1 ล้านบาท ให้แม่ 300,000 บาท สถานะโสดสนิท ทำงาน 5 ปี มีบ้าน 2 หลัง มีรถ 5 คัน แถมยังมีบ้านตากอากาศ 3 หลัง คอนโดสุดหรูอีก 1 ห้อง นิสัยส่วนตัวเอาแต่ใจ งอแงเก่ง ขี้อ้อน ชอบคนเอาใจใส่ และจากการโพสต์ดังกล่าวนี้ เล่นทำเอาชาวเน็ตตาโตกันเป็นแถบๆว่าสินค้าอะไรเนาะกำไร 5 ปี มีทรัพย์สินได้มากมายขนาดนี้ โดยจ๊ะโอ๋เธอเคยให้ข้อมูลเอาไว้ว่าในปี 2560 เธอสามารถจับเงินล้านได้เป็นครั้งแรกในชีวิต และอีกไม่กี่เดือนหลังจากนั้น กิจการของเธอก็เติบโตอย่างรวดเร็ว จนเก็บเงินได้มากถึง 5 ล้านบาท ในปี 2561 โดยผลิตภัณฑ์ของเธอขายดีจนเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมในวงกว้าง และด้วยความสำเร็จที่มีมากขึ้นเรื่อยๆจ๊ะโอ๋สามารถซื้อรถหรูคันแรกในฝันในช่วงปลายปี 2561 และสร้างบ้านหลังใหม่ในราคา 2 ล้านบาท รวมถึงให้เงินแม่ทุกเดือนเพื่อให้แม่ได้เลิกขายของที่ตลาดนัด ซึ่งรวมๆแล้วปัจจุบันเธอมีบ้านทั้งหมด 5 หลัง รถหรูอีก 5 คัน และกำลังสร้างบ้านพักตากอากาศเพิ่มเติมอีก 3 หลัง พร้อมคอนโดสุดหรูอีก 1 ห้อง โดยทั้งหมดนี้เธออ้างว่าเธอสามารถสร้างได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเพียงคนเดียว ซึ่งในตอนนั้นไม่มีใครโต้แย้ง หรือคิดสงสัยอะไรในตัวเธอเลย จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ อดีตสามีเพิ่งออกมาแฉยับปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเล่นทำเอาทุกคนตกใจ และพากันต่างสงสัยว่าที่เธอเคยพูดเรื่องของเธอเอาไว้ตามที่ต่างๆนั้นจะเป็นเรื่องจริงแท้แค่ไหน สรุปแล้วจะเชื่อใครดี จะเชื่อเธอหรืออดีตสามีของเธอที่อยู่ๆก็เพิ่งออกมาปรากฏตัวแบบกระทันหัน ซึ่งปัจจุบันจ๊ะโอ๋นั้นเธอเป็นที่รู้จักในวงกว้างบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งเจ้าตัวเคยเผยว่าตนเองได้รับฉายาว่าเจ้าแม่สครับผิว และเจ้าหญิงผิวสวยแห่งวงการผลิตภัณฑ์ความงาม โดยความสำเร็จของจ๊ะโอ๋นั้นไม่ได้หยุดแค่ในโลกออนไลน์ เธอยังจ้างคนดังหลายคนมาช่วยโปรโมทผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆของเธอ รวมถึงการปรากฏตัวในรายการทีวีหลายช่องเพื่อโปรโมทแบรนด์ของเธอ สร้างความน่าเชื่อถือและขยายฐานลูกค้าให้ได้มากขึ้น ซึ่งคนดังที่เธอเคยจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์นั้นที่เด็ดๆเลยก็เป็นครั้งที่จ้างลุงพลป้าแตนเป็นพรีเซนเตอร์ เรียกได้ว่ากระแสไวรัลสุดๆในช่วงนั้น ซึ่งจากการไวรัลนี้ทำให้เธอได้ออกรายการทีวีหลายช่องเพื่อขายผลิตภัณฑ์ของตัวเองอีกด้วย ซึ่งชีวิตของจ๊ะโอ๋นั้นโดยรวมจัดว่าไม่ธรรมดา เธอเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลย เพราะเธอสู้ชีวิตมาไม่น้อย จากคนธรรมดาที่แม่ขายของตามตลาดนัดจนพลิกชีวิตมามีฐานะร่ำรวยได้ โดยครั้งหนึ่งจ๊ะโอ๋ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้แม่ของเธอได้เลิกขายของที่ตลาดเรียบร้อยแล้ว และมาเป็นผู้ช่วยนั่งนับเงินให้กับเธอแทน ใช้ชีวิตสุขสบายไม่ต้องลำบากเหมือนอย่างเคย แต่ทว่าความสุขสบายนี้ก็มีได้ไม่นานเท่าไหร่นัก เพราะในปีพ.ศ. 2566 ถึง 2567 เธอได้มีข่าวฉาวสนั่นโซเชียล กรณีนักร้องดังหนุ่มกะลา ถูกแฉว่ามีความสัมพันธ์ลับลึกซึ้งกับสาวชู้มือที่ 3 จนเป็นเหตุทำให้ต้องแยกทางกับภรรยาคุณจูน เพ็ญชุลี ซึ่งนำไปสู่การฟ้องร้องชู้สาวอินฟลูดังสุดเซ็กซี่ เป็นจำนวนเงินกว่า 10 ล้านบาท ซึ่งข่าวและการฟ้องร้องในครั้งนั้นเล่นทำเอาชีวิตของเธอเป๋ไปพักใหญ่ๆ ยอดขายสินค้าตกส่งผลกระทบไปทั้งหมด แถมเรื่องการฟ้องร้องคดีความเธอก็แพ้ต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับคุณจูนเป็นจำนวนเงินกว่า 4 ล้านบาท ซึ่งในตอนนั้นทุกคนก็คิดว่าเรื่องดราม่าของเธอคงจะจบแล้ว ต่อไปนี้ก็ค่อยๆสร้างตัว คงจะค่อยๆฟื้นกลับมาได้ แต่ทว่ายังไม่ทันได้สงบสุขก็ได้มีข่าวเช้าตามมาในปีถัดไป ปีพ.ศ. 2568 เพจดังอีซอขยี้ข่าวได้ออกมาเปิดโปงเรื่องราวของอดีตผัวท่านหนึ่งถูกอดีตเมียอินฟลูชื่อดัง นอกกาย นอกใจ พร้อมยังหลอกตนให้ไปหย่าแถมยังอ้างว่าเธอคนนี้ได้ทำของมนต์ดำใส่ชู้นักร้องชื่อดัง จนหลงหัวปักหัวปลำและแอบกินแซบกับนักร้องดังมาหลายครั้งหลายคาหลอกนักร้องดังคนนี้ว่าตัวเองโสดมาโดยตลอด จนทำเอาชาวเน็ตแห่กันสงสัยว่าสาวอินฟลูและนักร้องชื่อดังคนนี้เป็นใครกันแน่ แต่ทว่าเหล่าประชาชนชาวเน็ตก็ได้สงสัยกันอยู่ไม่นานเท่าไหร่นัก เพราะในเวลาต่อมาเจ้าตัวอินฟลูสาวพราวเสน่ห์ก็ได้ออกมาเปิดหน้าท้าชนลั่นขอดำเนินคดีตามกฎหมายอดีตสามี พร้อมเผยความจริงอีกด้าน ย้ำอย่ามาเรียกร้องอะไรในสิ่งที่คุณไม่เคยสร้างมา โดยจ๊ะโอ๋งามพริ้งเธอได้โพสต์รูปภาพและข้อความผ่านเพจของเธอ พร้อมระบุข้อความชี้แจงอย่างละเอียดว่า 1. ขึ้นบ้านมาขโมยของในวันที่หย่ากันแล้วมาโวยวายข่มขู่สารพัดไม่แจ้งความหรือจัดการอะไรเพราะเห็นแก่ลูก 2. ผู้ใหญ่ที่มีปัญหากันควรคุยกันไม่ใช่ถือปืนมาจ่อหัวลูกจะยิงคนนั้นคนนี้ในบ้านลูกอายุ 13 ควรทำแบบนี้ไหมนี่หรือพ่อ 3. ทุกคนก็ต่างมีอดีตคุณเองก็มีฉะนั้นเรื่องนี้ใครได้ประโยชน์และคนที่กระทบเรื่องนี้มากที่สุดก็คือลูก 4. คุณไม่ควรมาเรียกร้องอะไรในสิ่งที่คุณไม่เคยสร้างมันมา 5. วันนี้ขอดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายงานนี้เล่นเอาชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องนี้ต้องถึงมือโหนกระแสและในเวลาต่อมาอดีตสามีของจ๊ะโอ๋ งามพริ้งก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับชาวเน็ตออกมาปรากฏตัวกลางรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยและแฉยับพร้อมน้ำตาเล่าหมดเปลือกลั่นถูกอดีตภรรยาหลอกไปหย่าแต่หย่าแล้วยังอยู่บ้านหลังเดียวกันใช้ชีวิตด้วยกันนอนข้างๆกันเหมือนตามปกติซึ่งเจ้าตัวลั่นว่าระหว่างนั้นเขาไม่รู้เลยว่าอดีตภรรยามีชู้จนได้มาเจอหลักฐานเด็ดกล้องหน้ารถเล่นทำเอารับไม่ได้เสียใจสุดๆซึ่งคุณตั้มอดีตคู่ชีวิตของจ๊ะโอ๋ยังได้เปิดใจกลางรายการโหนกระแสอีกว่าตนและภรรยาอยู่กินกันมากว่า 15 ปีรักและไว้ใจไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับตนได้ซึ่งตั้มยืนยันหนักแน่นว่าความสัมพันธ์ของนักร้องหนุ่มและจ๊ะโอ๋ไม่ใช่แค่เพื่อนหรือคนรู้จักแน่นอนเพราะเสียงบันทึกจากกล้องหน้ารถมีบทสนทนาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตด้วยกันทั้งเรื่องเงินเดือนภาระค่าใช้จ่ายที่จะช่วยกันออกจึงทำให้อดีตสามีของจ๊ะโอ๋มั่นใจว่าทั้งคู่มีสถานะพิเศษต่อกันและกันไม่เพียงเท่านั้นตั้มยังเผยเรื่องเด็ดกลางรายการว่าเขานอนฟังเมียของตัวเองโทรศัพท์คุยกับผู้ชายคนนั้นหลายครั้งโดยไม่มีการปิดบังใดๆและเชื่อว่านักร้องก็รู้ว่าจ๊ะโอ๋มีเขาเป็นสามีก่อนอยู่แล้วเล่นเอาพี่หนุ่มกรรชัยถึงกับกุมขมับเพราะตั้มย้ำว่าตนก็นอนอยู่ข้างๆนอนกอดเขาพอนานเข้าก็รู้สึกทนไม่ไหวและออกจากบ้านหลังนั้นมาซึ่งอย่างไรก็ตามพิธีกรรายการโหนกระแสได้สอบถามว่าออกมาแฉเรื่องราวของอดีตคนเคยรักกันแบบนี้คิดไหมว่าอีกฝ่ายจะไม่เหลืออะไรซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อลูกด้วยโดยตั้มได้ตอบว่ามีก็มีด้วยกันหมดก็ต้องหมดด้วยกันพร้อมขยายความต่อว่าตนสามารถหาเลี้ยงให้ลูกอยู่กินได้แน่นอนทั้งยังบอกอีกว่าธุรกิจของจ๊ะโอ๋ งามพริ้งที่ทุกคนเห็นตนก็ร่วมสร้างมาโดยแบ่งหน้าที่กันตั้มเป็นคนลงแรงและหาวัตถุดิบมาผลิตสินค้าขณะที่จ๊ะโอ๋ดูแลเรื่องโซเชียลซึ่งในช่วงแรกนั้นเงินลงทุนก็มาจากอดีตสามีคนนี้ทั้งสิ้นไม่ใช่เงินของจ๊ะโอ๋เพราะเธอและครอบครัวมีสถานะยากจนกว่าพอเริ่มมีรายได้ก็ไม่เคยแบ่งกันเป็นเงินเดือนแต่ใช้จ่ายร่วมกันภายในครอบครัวโดยไม่ได้แยกกระเป๋าเหมือนสามีภรรยาทั่วไปซึ่งในการออกมาแฉครั้งนี้เรียกได้ว่าสะเทือนโซเชียลกันเลยทีเดียวแต่ทว่าเราก็ต้องฟังหูไว้หูรอฟังด้านคุณจ๊ะโอ๋ออกมาชี้แจงก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ขอให้พวกเขาทั้งคู่ได้เจรจาตกลงกันได้ผ่านไปด้วยดีเพราะว่าคนที่ต้องรับผลกับเรื่องราวเหล่านี้ก็คงหนีไม่พ้นลูกๆของพวกเขาทั้ง4คน และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะ คิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะจบลงอย่างไร จะมีการเจรจาผ่านไปด้วยดีได้ไหม หรือจะถึงขั้นฟ้องร้องไปกันแบบสุดซอย หรือทุกคนคิดเห็นยังไงต่างกันออกไป แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เรามาเมาท์มอยกัน และก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
4 ล้านน้อยไปเหรอคะ มันไม่ได้มีน้อยแล้วก็ไม่ได้มีมากนะคะ แต่แค่ว่าคดีมันยังไม่จบ งงว่าพวกคุณเป็นอะไรกันนะคะ เป็นอะไรกัน ก็ยังไม่อยากจ่ายอะค่ะ คดียังไม่จบอะเข้าใจป่ะทุกคน ถ้าพูดว่าไม่เสือกจะโกรธไหมอะ
โทษ พี่จูนนะคะ หนู ผิดค่ะพี่ หนูขอโทษ
อ้าวนะครับก็
โทษ พี่จูนนะคะ หนู ผิดค่ะพี่ หนูขอโทษ
อ้าวนะครับก็
โทษ พี่จูนนะคะ หนู ผิดค่ะพี่ หนูขอโทษ
โจ้คะทำไมวันนี้ถึงยอมรับผิดคะว่าเรามีความสัมพันธ์กับพี่หนุ่มกะลาค่ะโจ้
ขอโทษนะคะพี่หนู
ค่ะ
ยังไม่
พูดอะไรไหมคะวันนี้เคลียร์ไหมคะโจ้
วันนี้รู้สึกเคลียร์
รู้สึกดีเนาะ
สบายใจขึ้นค่ะ
แล้วก็ความสัมพันธ์กับพี่หนุ่มกะลานี้ยังไงบ้างคะโจ้คะ
หลังจากนี้ยังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าตัวผมเองก็
ค่ะ
ทำร้ายความรู้สึกของพี่เขา
จิตใจเข้ามา ทำไมวันนี้ถึงยอมรับผิดในเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งก่อนหน้านี้ปฏิเสธอะ
คือโอรู้สึกว่าโอผิดค่ะ
ผิดเนาะ
ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โจภาพนิ่งนะ1 2 3
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป ดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะไลโอ แชมพูปิดผมขาวที่พี่หนุ่มกรรชัยการันตี ลิงก์สินค้าใต้คลิป